เดือนหน้าเบิ่ง
มาพี่น้อง
100 เหรียญ
มาซั่วข้าวปุ้นอยู่นอกท่งนำกัน
โอ้โห นี่จอยไม่ใช่ไรแต่
อันนี้น้ำปลา น้ำปลาหวาน กินกับซั่วข้าวปุ้น
กินไม่ใช่
หวาน
ใส่พริกผง ใส่ผงนัวลงไป
คน
คนให้เข้ากันครับ มากินข้าวปลานำกันพี่น้องเอ้ย แซ่บคักขนาด
ใส่เบิดอย่าง ย่างไก่บ่ได้ ใส่เบิด
นั่นก็ย่างกินไก่บ่ได้
เอามื้ออื่นไปเงิน
อื้อหือ
ไปมื้ออื่นที่ข้างไป
ซั่วข้าวปุ้น
น้ำตาลมีบ่
ฮะ น้ำตาลมีบ่เจ๊
เบิดแล้ว
เอานี่ละ
นี่บ่ใบ
ซั่วข้าวปุ้นแบบบ้านๆ กินกับ บ่ใส่พริกอีกบ่ ชิมมันก่อน
ไปเกิดไปบอกเลย
ฮะ เป็นไง โอ้ย เหี่ยปากเหี่ยคอ
เอาเผ็ด
บ่เผ็ดก็ใส่อีก อาจอยมาตกกาครับ ก็เลยมากินข้าวปลานำเพิ่น อื้อหือ อ่ะ ลุย เอาผักกินนำ
นี่ผักกระถิน
นี่นะ ตา ว่ามันตาไก่
ตาไก่เอากิน
เอากิน
มา
ซั่วข้าวปุ้นครับ นำกันแซ่บ
กินมาซั่ว
แล้วก็กินกับเรา
ๆ ใส่มือเด้อ จังแซ่บ
เอามือเอามันแซ่บ
ใส่ช้อนบ่แซ่บ
ใส่ช้อนบ่แซ่บ
บรรยากาศ
นอกห้องใส่มือ
กับผักกระถินมานี่เว้ย เอาจัดการบอล
เอาไปตำ
ดูหน้าบ่อึดผักครับ
ตำใส่หมูหุ้งบ่นี่
เออ ตำถั่ว
ตำถั่ว
อยู่เบิด
ยังยำไหม
บ่ได้กินนั่น
เป็นไง
กินกับพี่กับน้องครับ
กินก็กินไก่หรอก กินละละหรอก
มึงแม่มาเลยกิน ปุ้ย กินปานสร้าง กัดผักใส่น้ำ ลาวผักใส่น้ำ
แล้วกินผักแล้ว
ผัก ผัก
กินกับผักยังแซ่บครับพี่น้อง
เอากินบ่อึด
ผักกระถินน้อยๆ นี่พัน
บ่ ร่างกายแข็งแรงกินผักเก่ง
เรียกว่าเมียแต่ว่ามันอันนั้น
ใจ
เรียกว่าเมียกินผักอะ แล้วมันเฮ็ดยากเนาะซื้อถุงหมู
โทษมันให้ปั๊มมาดู ให้ปั๊มมาดู โอ้โหว่ะ เออ ปั๊มมา
กินขนมจีนนอกท่งครับ
ฮะ
ยำขนมจีน ซั่วข้าวปุ้นกลางท่ง
เอาปั๊มมาวะ ร้านกูวะ ฮะ ไปเห็นหรือ
ไก่ปิ้ง ปิ้งไก่ บุ้ย ปิ้งไก่ต้องใจเย็นๆครับพี่น้องเอ้ย โอเคครับ ขอบคุณครับที่ติดตามหน่อยพากิน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แนวแซ่บๆ อาหารอีสานบ้านเฮา กินอยู่นอกทุ่ง บรรยากาศ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ